ข่าวดีนะคะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะไม่จำเป็นต้องมีพื้นเพอยู่ที่นี่ตอนนี้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ครอบคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะและตอนนี้สี่สภาวิชาชีพนะคะทั้งสภาเภสัชกรรมสภากายภาพบำบัดสภาเทคนิคการแพทย์และทันตแพทยสภาก็ประกาศพร้อมให้บริการนะคะผ่านหน่วยนวัตกรรมต่างๆทั้งร้านยาคุณภาพตอนนี้เพิ่มเป็นสามสิบสองอาการแล้วนะคะเป็นไข้มีน้ำมูกอะไรต่างๆไปรับยาได้ฟรีเลยนะคะและสองก็คือคลินิกกายภาพบำบัดสำหรับคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะโรคกระดูกไขสันหลังต่างๆโรคที่จะต้องใช้การกายภาพบำบัดก็สามารถไปที่คลินิกกายภาพบำบัดใกล้บ้านของเราได้เลยนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะถัดมาเป็นคลินิกเทคนิคการแพทย์ปกติแล้วไปตรวจสุขภาพตรวจเลือดต่างๆอดข้าวอดน้ำไปนั่งรอที่โรงพยาบาลนะคะตอนนี้ไม่ต้องค่ะไปที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ใกล้บ้านของเราเลยนะคะไปตรวจเลือดไว้ก่อนตรวจแลบไว้ก่อนพอได้ผลเสร็จเราค่อยไปที่โรงพยาบาลจะลดระยะเวลาในการรอคอยลงนะคะสุดท้ายเลยค่ะเรื่องของคลินิกทันตกรรมนะคะขูดหินปูนอุดฟันเคลือบหลุมร่องฟันเคลือบฟลูออไรด์ต่างๆแบบนี้เขาให้บริการสามครั้งต่อปีครั้งละเจ็ดร้อยบาทนะคะสปสช.จ่ายให้นะคะคือถ้าสงสัยว่าที่ไหนจะไปใช้บริการได้ให้ดูตรงนี้นะคะเป็นตราสามสิบบาทรักษาทุกที่นะคะก็ถ้ามีตรานี้เข้าไปได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านยาคุณภาพคลินิกกายภาพบำบัดคลินิกเทคนิคการแพทย์หรือว่าคลินิกทันตกรรมนะคะก็คือเข้าร่วมบริการกับสปสช.หรือว่าสิทธิ์บัตรทองค่ะ